ค่ำคืนวันศุกร์ในย่านยานากะกรุงโตเกียว ราวกับภาพวาดจากพู่กันของจิตรกรเอกแสงจันทร์นวลศาสตร์ส่องอาบไล้หลังคาบ้านไม้โบราณและเงาของต้นซากุระที่ทอดตัวยาวเหยียดไปตามทางเดินแคบ เคนจิศิลปินหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่น แอฟรินอเมริกัน วัย ยี่สิบแปด ปีกำลังดื่มด่ำกับความสงัดนั้น ปลายดินสอกระไดของเขากรีดกรายลงบนสมุดสเก็ต ภาพจับภาพแสงเงาที่ตกกระทบกำแพงวัดเก่าแก่ และโคมไฟหินที่ตั้งอยู่อย่างเดียวดายผิวสีน้ำผึ้งเข้มของเขาตัดกับแสงไฟสลัวจากร้านค้าที่ปิดแล้ว แล้วผมหยิกสั้นสีดำสนิทของเขา ขยับไหวเล็กน้อยตามสายลมเย็นเย็นที่พัดเอื่อย ดวงตาคมกริบ แต่แฝงแววอ่อนโยนของเขากวาดมองไปรอบตัวอย่างช่างสังเกต เขาไม่ได้เพียงแค่วาดภาพทิวทัศน์แต่กำลังพยายามจับจับ จิตวิญญาณของย่านเมืองเก่าแห่งนี้ไว้ในผลงานเพื่อเตรียมจัดแสดงในนิทรรศการครั้งแรกของเขา เคนจิถอนหายใจเบาๆความรู้สึกเป็นคนนอก ยังคงวนเวียนอยู่ในใจเขาเป็นครั้งคราว แม้จะเกิดและเติบโตในญี่ปุ่น พูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องแคล่วราวกับเจ้าของภาษาและถือสัญชาติญี่ปุ่น แต่รูปลักษณ์ที่แตกต่างของเขาก็มักจะดึงดูดสายตาอยากรู้อยากเห็น หรือบางครั้งก็เป็นสายตาที่ไม่เป็นมิตรนัก ทว่าค่ำคืนนี้ ยาน่าดูเหมือนจะโอบกอดเขาไว้ในความเงียบสงบ มีเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกัน และเสียงแมวจรจัดร้องหาคู่จากมุมมืดเท่านั้น ที่ทำลายความเงียบทันใด นั้นความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังของเขา ห่างตาของเคนจิ เหลือบเห็นเงาตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆตรงหัวมุมถนน เขาพยายามปัดความรู้สึกไม่สบายใจนั้นทิ้งไป บางทีอาจจะแค่แค่คนจรจัดหรือคนที่ออกมาเดินเล่นยามดึก เหมือนเขาก็ได้ เขาก้มหน้าลงจดจ่อกับภาพสเก็ตต่อ พยายามขับไล่ความหวาดระแวงที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเสียงเครื่องยนต์แผ่วเบาดังไกลเข้ามาเรื่อยๆก่อนจะหยุดลงไม่ไกลจากจุดที่เขายืนอยู่ เคนจิเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย รถตำรวจสายตรวจคันหนึ่ง จอดสนิทอยู่ริมถนนแสงไฟ สีแดงวูบวาบบนหลังคารถสะท้อนกับกระจกหน้าต่างบ้านเรือนโดยรอบ ประตูรถคนขับเปิดออกออกร่างสูงสม ส่วนในเครื่องแบบตำรวจก้าวลงมา ชายผู้นั้นคือเจ้าหน้าที่ซูซูกิวัยสี่สิบปลายแบบหน้าเกลียงเกลาแต่แววตาแข็งกร้าวและเย็นชาเข้ามองตรงมายังเคนจิด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ดึกดื่นป่านนี้แล้วออกมาทำอะไรแถวนี้ เสียงของซูซูกิดังขึ้นทำลายความเงียบสงัดของค่ำคืน น้ำเสียงนั้นฟังดูเป็นทางการ แต่แฝงไปด้วยความไม่ไว้วางใจอย่างชัดเจน เคนจิกลืนน้ำลาย พยายามควบคุมน้ำเสียงให้เป็นปกติ ผมกำลังสเก็ตภาพครับท่าน เขาตอบพลางยกสมุดสเก็ตขึ้นเล็กน้อยเป็นหลักฐาน ซูซูกิเดินเข้ามาใกล้ขึ้น แสงจากไฟฉายที่เขาถือส่องมาที่ใบหน้าของเคนจิอย่างจงใจทำให้เขาต้องหยีตาลงเล็กน้อย สเก็ตภาพ ในเวลานี้เนี่ยนะ น้ำเสียงของซูซูยังคงราบเรียบ แต่แฝงความเย่อหยันอยู่เล็กน้อย ดวงตาของเขากวาดมองเคนจิตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างประเมิน คนอย่างนาย ดูไม่เหมือนศิลปินเท่าไรเลยนะคำพูดนั้นแทงใจเคนจิอย่างจัง คนอย่างผม หมายความว่าอย่างไรกัน คนผิวสีอย่างเขานะหรือ หรือคนที่แต่งตัวเรียบง่ายอย่างเขา มันดูไม่น่าเชื่อถือ เคนจิข่มความไม่พอใจไว้พยายามตอบอย่างสุภาพ ผมเป็นศิลปินครับกำลังหาแรงบันดาลใจสำหรับงานแสดงภาพ งานแสดงภาพ ซูซูกิเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย มีบัตรประชาชนหรือใบอนุญาตอะไรมายืนยันตัวตนไหม ขอดูหน่อยสิ เคนจิรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมที่เริ่มคืบคลานเข้ามา เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แค่ออกมาวาดรูปในที่สาธารณะ แต่เขาก็รู้ดีว่าการโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องฉลาด เขาลุงหยิบบัตรประจำตัวประชาชนออกจากกระเป๋าสตางค์ยื่นให้ซูซูกิอย่างช้า ซูซูกิรับบัตรไปพลิกดูอย่างละเอียด แสงไฟฉายส่องไปที่ชื่อและรูปถ่ายของเคนจิสลับกันไปมา เคนจิ ซูซูกิเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย มีบัตรประชาชนหรือใบอนุญาตอะไรมายืนยันตัวตนไหมขอดูหน่อยสิ เคนจิรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมที่เริ่มคืบคลานเข้ามา เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แค่ออกมาวาดรูปในที่สาธารณะ นามสกุลก็ญี่ปุ่นนี่ แต่หน้าตาไม่ยักเหมือนคนญี่ปุ่นเท่าไหร่ เขาพึมพำออกมาเบาๆแต่ดังพอที่เคนจิจะได้ยินชัดเจน คำพูดนั้นเหมือนเข็มเล็กๆทิ่มแทงความรู้สึกของเขาอีกครั้ง ผมเป็นลูกครึ่งครับ เคนจิตอบ พยายามรักษาความสงบ อ้อ ลูกครึ่ง ซูซูกิลากเสียงยาวก่อนจะยื่นบัตรคืนให้เคนจิ แล้วมาทำอะไรลับหน้าล่อแถวนี้ในยามวิกาลคนเดียว ย่านนี้ปกติมันเงียบสงบนะ ไม่ค่อยมีคนแปลกหน้าเพ่นพ่าน คำว่าคนแปลกหน้าและเพ่นพ่าน ทำให้เคนจิเริ่มรู้สึกโกรธขึ้นมาจริงๆ ผมไม่ได้ทำอะไรลับลอ ผมแค่วาดรูป เขายืนยัน และผมก็ไม่ใช่คนแปลกหน้า ผมอาศัยอยู่ในโตเกียวนี้มาทั้งชีวิต แต่งตัวแบบนี้ทำงานทำการอะไรเป็นหลักแหล่งหรือเปล่า ย่านนี้ปกติมันเงียบสงบนะ ไม่ค่อยมีคนแปลกหน้าเพ่นพ่าน คำว่าคนแปลกหน้าและเพ่นพ่านทำให้เคนจิเริ่มรู้สึกโกรธขึ้นมาจริงๆ ผมไม่ได้ทำอะไรลับลอ ผมแค่วาดรูป เขายืนยัน และผมก็ไม่ใช่คนแปลกหน้า ผมอาศัยอยู่ในโตเกียวนี้มาทั้งชีวิต ซูซูกิยังคงซักไซ้ไม่หยุด สายตาของเขามองกระเป๋าสะพายของเคนจิอย่างสงสัย ในกระเป๋านั้นมีอะไร ขอดูหน่อยได้ คุณไม่มีสิทธิ์มาค้นกระเป๋าผมโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับ เคนจิเริ่มขึ้นเสียงเล็กน้อย ความอดทนของเขากำลังจะหมดลง ผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย ซูซูกิหัวเราะหึกทีในลำคอ ไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นหรือ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคุณ ผมมีสิทธิ์ที่จะสอบสวนผู้ต้องสงสัย เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน เขาจงใจเน้นคำว่าผู้ต้องสงสัย ผมไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย เคนจิสวนกลับทันควัน ผมเป็นแค่ศิลปินที่ออกมาทำงานศิลปะของตัวเองยามค่ำคืน ศิลปะ ซูซูแค่นเสียง หรือว่าใช้ศิลปะบังหน้าทำเรื่องอื่นกันแน่ พวกไกจินผิวสีอย่างพวกแกนี่แหละ ที่ชอบสร้างปัญหาลักเล็กขโมยน้อยทำลายทรัพย์สิน ที่นี่มันย่านคนดีมีการศึกษานะ ไม่ใช่ที่สำหรับคนจรจัดอย่างแกจะมาป้วนเปี้ยน แม้ว่าเคนจิจะแต่งกายสะอาดสะอ้านและดูมีรสนิยม แต่ซูซูก็เลือกที่จะตีความทุกอย่างไปในทางลบตามอคติของตนเอง คำพูดที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและอคติทางเชื้อชาติและชนชั้นนั้นทำให้เคนจิชาว่าไปทั้งตัว ความโกรธพลุ่งพล่านขึ้นมาจนแทบจะควบคุมไม่อยู่ คุณกำลังดูถูกผมนะ ในร้านอาหารเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลนัก คุณยายทานากะ เจ้าของร้านวัยเจ็ดสิบเศษกำลังเตรียมจะปิดร้าน เธอได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย จึงแอบมองลอดผ้าม่านหน้าร้านออกมาด้วยความเป็นห่วง เธอเห็นเคนจิชายหนุ่มลูกครึ่งที่เธอเคยเห็น แวะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆกำลังเผชิญหน้าอยู่กับเจ้าหน้าที่ซูซู ตำรวจที่เธอรู้จักดีว่ามีนิสัยชอบวางอำนาจและมีอคติกับคนที่ดูแตกต่าง หัวใจของหญิงชลาวเต้นไม่เป็นซ้ำเธอรู้สึกสงสารเคนจิ แต่ก็ไม่กล้าพอที่จะออกไปช่วยเหลือโดยตรง เคนจิกำลังต่อสู้กับความรู้สึกหลากหลายที่ถาโถมเข้ามา ความกลัว ความโกรธ ความรู้สึกไร้อำนาจ และความอับยศอดสู้ เขาคิดถึงคำสอนของแม่ที่บอกให้เข้มแข็งและอดทนเสมอ แต่ครั้งนี้มันเกินกว่าที่เขาจะทนรับไหวจริงๆ ผมจะนับว่านี่เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ ซูซูคูดวงตาของเขาแข็งกร้าวขึ้น ถ้ายังดื้อดึงไม่ให้ความร่วมมือ ผมจำเป็นต้องจับกุมคุณในข้อหาพฤติกรรมน่าสงสัย และขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เขาเริ่มก้าวเข้ามาใกล้เคนจิมากขึ้น ท่าทางคุกคามเคนจิถอยหลังไปก้าวหนึ่งสัญชา ยานบอกให้เขารีบหนีไปจากตรงนั้น แต่ขาทั้งสองข้างของเขาราวกับถูกตรึงไว้กับที่ ในร้านอาหารเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลนัก คุณยายทานากาเจ้าของร้านวัยเจ็ดสิบเศษกำลังเตรียมจะปิดร้าน เธอได้ยินเสียงเอ๊ะอะโวยวายจึงแอบมองลอดผ้าม่านหน้าร้านออกมาด้วยความเป็นห่วง เธอเห็นเคนจิชายหนุ่มลูกครึ่งที่เธอเคยเห็นแวะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆกำลังเผชิญหน้าอยู่กับเจ้าหน้าที่ซูซูกิ ตำรวจที่เธอรู้จักดีว่ามีนิสัยชอบวางอำนาจ และมีอคติกับคนที่ดู แตกต่าง หัวใจของหญิงชราเต้นไม่เป็นซ้ำเธอรู้สึกสงสารเคนจิ แต่ก็ไม่กล้าพอที่จะออกไปช่วยเหลือโดยตรง เคนจิกำลังต่อสู้กับความรู้สึกหลากหลายที่ถาโถมเข้ามา ความกลัว ความโกรธ ความรู้สึกไร้อำนาจ และความอับยศอดสู เขาเหลือบมองโทรศัพท์มือถือในมือ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว ในเสี้ยววินาทีนั้นเคนจิตัดสินใจ เขาจะไม่ยอมถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป เขาเงยหน้าขึ้นสบตาซูซูกิอย่างไม่เกรงกลัว ช่วยด้วยครับ เขาตะโกนสุดเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่น ตำรวจคนนี้กำลังคุกคามผมโดยไม่มีเหตุผล เขาเหยียดผิวผม จากนั้นเขาก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ตะโกนข้อความเดียวกันซ้ำอีกครั้ง เพื่อว่าจะมีชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในย่านนั้นได้ยินพร้อมกันนั้น นั่นเคนจิพยายามปลดล็อกโทรศัพท์มือถือของตนเองอย่างรวดเร็วนิ้วสั่นเทา แต่ก็ยังกดไปที่แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียพยายามจะเปิด live stream หรืออย่างน้อยก็ยกโทรศัพท์ขึ้นทำท่าเหมือนกำลังบันทึกภาพและเสียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซูซูตกใจกับการกระทำที่ไม่คาดคิดของเคนจิใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธ แกทำบ้าอะไรวะ เขาสบออกมาอย่างหัวเสีย พุ่งเข้าใส่เคนจิหมายจะแย่งโทรศัพท์มือถือ ห้ามถ่ายนะเว้ย นี่มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่ เกิดการยื้อแย่งกันเล็กน้อย เคนจิกอดโทรศัพท์ไว้แน่น ซูซูพยายามบิดแขนของเขาสมุดสะเก็ด ภาพของเคนจิหลุดจากมือร่วงลงกระแทกพื้นภาพวาดที่เขาทุ่มเท ตั้งใจวาดกระจาย เกลื่อนไปทั่วทางเท้า บางแผ่นปลิวไปตามแรงลมคุณยายทานากะที่แอบมองอยู่ เห็นเหตุการณ์เริ่มบานปลาย ก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยกล้าทำมาก่อน มือที่สั่นเทาของเธอ หยิบโทรศัพท์มือถือของตนเองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นิ้วที่เหี่ยวยนกดไปที่ฟังก์ชันบันทึกวิดีโอเธอ ซ่อนตัวอยู่หลังเคาน์เตอร์ในมุมมืดของร้านแอบทึกคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดที่ขึ้นเกิดด้านนอกอย่างเงียบ หัวใจของเธอ เต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและความกลัวระคนกันหลอกกันกัน เสียงตะโกนของเคนจิและเสียงยื้อแย่งกันดัง พอที่จะทำให้เพื่อนบ้านบางคนในละแวกนั้น เริ่มสงสัย หน้าต่างบ้านสองสามหลังเปิดออก มีคนชะโงกหน้าออกมามองด้วยความอยากรู้ รถยนต์คันหนึ่งที่ขับผ่านมาก็ชะลอความเร็วลง คนขับมองเหตุการณ์ด้วยความสนใจ ความสนใจจากภายนอกเหล่านี้ทำให้ซูซูกิเริ่มลังเลและชะงักไปเล็กน้อย สีหน้าของเขาแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็มีความกังวลฉายออกมา แวบหนึ่งอึ้งในจังหวะนั้นเอง รถตำรวจสายตรวจอีกคันบังเอิญขับผ่านมาพอดี เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายที่ดูหนุ่มกว่า และท่าทางเป็นมิตรกว่าซูซูกิลงมาจากรถเมื่อเห็นสถานการณ์ที่ดูไม่ปกติมีอะไรให้ช่วยไหมครับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพและเป็นกลาง ซูซูผงะไปเล็กน้อย เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงาน เขาคลายมือที่จับแขนเคนจิออกทันที พยายามปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ไม่มีอะไรมากครับ แค่กำลังสอบสวนผู้ต้องสงสัยนิดหน่อย เขาพูดเสียงอ่อยลงอย่างเห็นได้ชัด เคนจิรีบฉวยโอกาสนี้อธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสองนายทันที เขาเล่าถึงการถูกคุกคาม การถูกดูหมิ่น และการพยายามยึดทรัพย์สินของเขา โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มทั้งสองนายมองหน้ากัน ก่อนจะหันไปมองซูซูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม หนึ่งในนั้นสังเกตเห็นสมุดสเก็ตและดินสอที่ตกกระจายอยู่บนพื้น ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นศิลปินจริงๆนะครับ สารวัตรซูซูกิหน้าเสียเขาอึกอักพูดไม่ออก ความมั่นใจและท่าทีวางอำนาจก่อนหน้านี้หายไปหมดสิ้น เมื่อมีพยานรู้เห็นและมีเจ้าหน้าที่คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาก็รู้ตัวดีว่าสถานการณ์เริ่มไม่เป็นดีกับตนเองอีกต่อไป ผมว่าเรื่องนี้คงต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่หนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น ก็จะหันไปทางไกลนะครับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพและเป็นกลาง ซูซูผงะไปเล็กน้อย เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานเขาคลายมือที่จับแคนจีออกทันที พยายามปรับสีหน้าปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ไม่มีอะไรมากครับ แค่กำลังสอบสวนผู้ต้องสงสัยนิดหน่อย เขาพูดเสียงอ่อยลงอย่างเห็นได้ชัด เคนจิรีบฉวยโอกาสนี้อธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสองนาย ทันที เขาเล่าถึงการถูกคุกคาม การถูกดูหมิ่น และการพยายามยึดทรัพย์สินของเขาโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มทั้งสองนายมองหน้ากัน ก่อนจะหันไปมองซูซูกิด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม หนึ่งในนั้นสังเกตเห็นสมุดสเก็ตและดินสอที่ตกกระจายอยู่บนพื้น ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นศิลปินจริงๆนะครับ สารวัตร ซูซูกิหน้าเสีย เขาอึกอักพูดไม่ออก ความมั่นใจและท่าทีวางอำนาจก่อนหน้านี้หายไปหมดสิ้น เมื่อมีพยานรู้เห็นและมีเจ้าหน้าที่คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาก็รู้ตัวดีว่าสถานการณ์เริ่มไม่เป็นผลดีกับตนเองอีกต่อไป เคนจิส่ายหน้า แม้ว่าร่างกายจะไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง แต่จิตใจของเขากลับบอบช้ำอย่างหนัก ผม ผมไม่เป็นไรครับ เขาตอบเสียงสั่น ซูซูรู้ดีว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปแล้ว เขาพ่นลมหายใจออกมาอย่างแรง ด้วยความหงุดหงิด ก่อนจะหันหลังเดินกลับไปที่รถของตนเองอย่างหัวเสีย แต่ก่อนจะขึ้นรถ เขาก็ยังไม่วายหันมาจ้องเคนจิด้วยสายตาอาฆาต เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้แน่ เขาพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนจะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อซูซูจากไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มทั้งสองนาย ก็ช่วยเคนจิเก็บภาพสเก็ตที่กระจัดกระจายพวก เขากล่าวขอโทษแทนการกระทำของซูซู และแนะนำให้เคนจิกลับบ้านไปพักผ่อนเคนจิ ยืนอยู่ท่ามกลางภาพวาดที่บางแผ่นก็เปรอะเปื้อนรอยเท้าบางแผ่น ก็มีรอยยับยุยี่ เขารู้สึกอ่อนล้าไปทั้งตัว แต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกของการไม่ยอมจำนน และความภาคภูมิใจเล็กๆที่ที่กล้าลุกขึ้นสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตนเองคุณยายทานากะเดินออกมาจากร้านอย่างเงียบ เธอยื่นขวดน้ำเย็นๆให้เคนจิ ดื่มน้ำหน่อยสิ พ่อหนุ่ม เธอบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ยายเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ ดวงตาของเธอมองเคนจิด้วยความเห็นใจ ไม่ต้องกลัวนะ ยายมีหลักฐาน เธอกระซิบเบาๆ พลางชี้ไปที่โทรศัพท์มือถือของตนเอง รอยยิ้มเล็กปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเคนเป็นครั้งแรกในค่ำคืนนั้น ขอบคุณมากครับคุณยาย วันต่อมาเรื่องราวของเคนจิถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียท้องถิ่น คลิปวิดีโอที่คุณยายทานากะถ่ายไว้ถูกส่งต่อกันอย่างรวดเร็ว แม้ว่าคุณภาพของคลิปจะไม่ดีนัก แต่ก็เห็นเหตุการณ์การคุกคามของเจ้าหน้าที่ซูซุกได้อย่างชัดเจน เขาพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนจะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อซูซูกิจากไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มทั้งสองนาย ก็ช่วยเคนจิเก็บภาพสเก็ตที่กระจัดกระจายพวกเขากล่าวขอโทษแทนการกระทำของซูซูกิและแนะนำให้เคนจิกลับบ้านไปพักผ่อนเคนจิ ยืนอยู่ท่ามกลางภาพวาดที่บางแผ่นก็เปรอะเปื้อนรอยเท้าบางแผ่นก็มีรอยยับยุยี่ เขารู้สึกอ่อนล้าไปทั้งตัว แต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกของการไม่ยอมจำนนและความภาคภูมิใจเล็กๆที่กล้าลุกขึ้น สู้เพื่อศักดิ์ศรีของตนเอง คุณยายทานากะ เดินออกมาจากร้านอย่างเงียบเธอยื่นขวดน้ำเย็นเชนให้เคนจิ ดื่มน้ำหน่อยสิ พ่อหนุ่ม เธอบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ยายเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ ดวงตาของเธอมองเคนจิด้วยความเห็นใจ ไม่ต้องกลัวนะ ยายมีหลักฐาน เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจอย่างกว้างขวาง หลายคนแสดงความเห็นอกเห็นใจเคนจิ และประณามการกระทำที่เต็มไปด้วยอคติของซูซูกิ มีการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบและลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ผลจากการตรวจสอบภายในสถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่ซูซูกิถูกสั่งพักงานชั่วคราว และถูกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ในแผนกอื่นที่ไม่ต้องติดต่อกับประชาชนโดยตรง แม้ว่าบทลงโทษอาจจะดูไม่รุนแรงนักในสายตาของหลายคน แต่มันก็สร้างผลกระทบต่อหน้าที่การงาน และความทะเยอทะยานของเขาอย่างแน่นอน เสียงของเคยให้ร้อนแน่นอน ชื่อเสียงของเขาก็เสียหายไปไม่น้อยหลายวัน ผ่านไปเคนจินั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆของเขาแสงแดดได้ยามเช้าสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เขามองภาพสเก็ตจากค่ำคืนนั้น ที่วางอยู่บนโต๊ะบางภาพยังคงมีร่องรอยความเสียหายหลงเหลืออยู่ แต่แทนที่จะรู้สึกสราหรือโกรธแค้น กลับมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ประสบการณ์เลวร้ายในคืนนั้น ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจใหม่ ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเขา เคนจิหยิบพู่กันขึ้นมาจุ่มลงในสีดำสนิทก่อนจะเริ่มแต่งแต้มสีสันลงบนพื้นผ้าใบสีขาว เขาไม่ได้วาดภาพทิวทัศน์ยามค่ำคืนที่สวยงามอีกต่อไป แต่เขากำลังวาดภาพที่สะท้อนความจริงของสังคม ภาพของความยุติธรรม อคติ และการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ภาพวาดของเขามีทั้งความมืดมิดและความหวัง ความเจ็บ